ลูกค้าเนี่ยรู้รับรู้ในเรื่องของโปรโมชั่นนี้
ครับ
เสร็จแล้วไม่พอค่ะ Event แค่นี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปต่อยอดกับลูกค้าทั่วประเทศที่เรามีอยู่
ครับผม
ช่องทางจัดจำหน่ายของเราก็ต้องทราบ
ครับ
นะคะ ให้ต้องรู้ว่าวันหนึ่งที่เราวันนี้วันที่หนึ่งอ่ะ on on โปรโมชั่นนี้แล้วเนี่ย ทำยังไงให้ทุกคนที่ที่เกี่ยวข้องกับโปรโมชั่นนี้รับทราบข่าวสารทั้งหมดรวมถึง end user ด้วย
ครับ ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเรียกประชุมเลย เรามี marketing ภาคอยู่ เราก็จะบอกเลยว่า ก่อนที่จะ launch ตัวโปรโมชั่นออกไป เราก็จะบอกเลยว่าเรามีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สามสี่
อืมครับ
คุณจะต้องไปทำ tube ที่ไหนบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำเนี่ยเราไม่ใช่ just แค่ทำ tube ในกรุงเทพ เราจะนัดกันเลยค่ะว่าวันที่หนึ่งเราจะมี tube ที่กรุงเทพแบบนี้กรุงเทพทำแบบนี้คอนเซปต์เป็นแบบนี้ธีมเป็นแบบนี้
อืม เอาให้เป็นคอนเซปต์เดียวกันทั้งหมดอ่าเป็นชุบแนวเดียวกัน
ใช่แล้วเราก็กระจาย tool ตรงนี้เนี่ยออกไปให้แต่ละภาคเนี่ยทำร่วมกัน
ครับผม อืมโอเค
มันก็จะมี Impact แล้วทุกคนเนี่ยคือสื่อเนี่ยเราเราทำเป็นภาพ mass ในกรุงเทพ
ครับ
local เองเนี่ยเขาก็มี local media
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยก็ใช้ local media ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ แล้วเราก็ใช้ทุกทุกสิ่งอันเนี่ยมารวมกันแล้วก็ไปอยู่บนออนไลน์อีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับ โอเคเพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่า Brand วัน ทู Call ที่ประสบความสำเร็จทุกๆวันนี้ Key Success Factor หนึ่งของ Brand วัน ทู Call ก็คือเกิดมาจากการจัด Event นะครับที่ครบเครื่องนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเอาละครับมาที่คุณศักดิ์ฉัตรครับคำถามที่ผมอยากถามคุณศักดิ์ฉัตรมากๆเลยเนี่ยว่ากับการที่อยู่ในแวดวง Event มาตลอดเนี่ยนะครับเอ่อ เดิมเนี่ยเราจัดแค่บูธต่อมาบูธเริ่มใหญ่ขึ้นจนมาเป็นกลายเป็นในระดับ pavilion <laughs> ก็เลยอยากจะเรียนถามว่าถ้าท่านผู้ประกอบการที่นั่งอยู่ณที่นี้เนี่ยนะครับท่านจะต้องทำอย่างไรบ้างครับที่จะทำให้ pavilion หรือว่าบูธของท่านเนี่ยประสบความสำเร็จจริงๆนะครับ
โอ้โหคำถามนี้ กลืนน้ำลายเลยอ่ะ
โอ้โหขนาดนั้นครับ
โดยโดยโดยคร่าวนะครับ
ครับ
สำหรับการ ร่วมงาน Exhibition
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นบูธของท่านเองหรือท่าน manage บูธให้ลูกค้า นะครับ ประเด็นแรกที่อยากจะฝากก็คือ image แน่นอนครับในงานหนึ่งงาน มันมีความหลากหลายทุกคน แย่งกันเด่น
ครับ
ตะโกนจนฉันเด่นดังเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ท่านต้องลองมองดูนะครับว่า อะไรจะเป็น จุดแรกเริ่มที่จะให้เราเกิดความโดดเด่น เพราะว่า
อืม
บางคนเขาประเมินอย่างนี้นะครับว่าในงานเนี่ยโอ้โหทุกคนอลังการมากงั้นฉันทำเรียบๆไอ้เรียบๆนี่อาจจะเด่นเลยนะ มัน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 พลิกเลยนะครับขอโทษมันพลิกพลิกแกนวิธีคิดไปเลย
ครับผม
คือตะโกนสู้เขาไม่ไหวทำเรียบๆบูธหลากสีเหรอเราเอาขาวดำเออก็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 มีก็มีอันนี้ในในเชิงในเชิง
อืม
เอ่อการมองก่อนนะครับ
ครับ
ประเด็นที่สองที่อยากจะฝาก เกี่ยวกับ Circulation ภายในและภายนอก
อืม
วิธีที่คนจะเข้าสู่บูธเรา
ครับ
แล้วรับรู้ผลิตภัณฑ์ของเรา
ครับ
อันเนี้ยสอบตกเยอะมาก
อืม
สอบตกเยอะมากๆเลยครับ คือบางทีสวยแต่ว่าไม่ได้คิดถึงเรื่องวิธี flow นะครับ
อืม
ก็ลองดูนะครับ คือบางคนเขาวางวางแปลนแบบเท่ๆ สวยๆ แต่วันที่คือเมื่อเราอยู่ที่ในงานใดงานหนึ่ง ท่านต้องขอ floor plan มาดูนะครับว่า เราพูดง่ายอยู่ใกล้ประตูหน้าไหม ติดส้วมมาเปล่า
อืม <chuckles> ครับ
บูธข้างเราเป็นใคร อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
เราจะต้องปรับนะครับ บางทีเนี่ยไอ้คำที่ว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมันใช่จริงๆเลยนะ คือ
อืม
คือเฮ้ยมันอาจต้องปรับทางเข้าเพราะว่าอันนี้บูธเขาโอ้โหเป็น pavilion ใหญ่จริง ๆ เลยอะ
ที่มีตราสิงโตอยู่ข้างหน้า
บังมิดเลยอะ
อะไรอย่างเงี้ยนะอืม
เราต้องหาวิธีจริงๆงั้น
ครับ
ท่านท่านจะต้องดู environment โดยรอบแล้ว
ดู environment นะครับอืม
แล้วมาดูซิว่าเราจะปรับปรุงกระบวนทัศน์เราอย่างไร
ครับ
นะครับ เพราะว่าโดยปกติถ้าร่วมงานแล้วต้องยื่นแบบ ว่าท่านจะก่อสร้างอย่างไร
ครับ
เพราะเขาจะมีกำหนดนะฮะ ห้ามสูงเกินเท่านั้น ห้ามเตี้ยเกินห้ามเอาอะไรมาตรงทางเดินอะไรเงี้ยนะครับ
ครับผม
แต่คนไทยเนี่ยชอบอะไรให้แหกๆนะครับ อะไรเกินๆเนี่ยโอ้โหเก่งว่ะเฮ้ยเรา
<chuckles>
เราเบียดเขาได้ว่ะเจ๋งว่ะเจ๋ง
เกินมาสักสามเซนเนี่ยโอเคแล้ว เฮ้ย
จริงๆแล้วมันไม่เหมาะหรอกครับ คือจริงๆกฎเหล่านั้นเนี่ยมีเพื่อความปลอดภัย
<chuckles> ครับ ครับผม อืม
เมื่อมีปัญหาแล้วเนี่ยมันวิ่งออกครับ ไม่ใช่เมื่อมีปัญหาเราวิ่งสะดุดกันอีลุงตุงนาง
ครับ
มันเป็นเรื่องของ world standard นะครับก็ขอให้เข้าใจไว้ด้วย
อืมครับผม
อ่ะเรื่องของ flow ของของผู้คนที่เข้ามาและตัวผลิตภัณฑ์ของเรา
ครับ
ทีนี้ ท่านต้องมองอีกนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเราควรจะมีวิธีนำเสนออย่างไร
อืม
ผมเจอหลายบูธมาก ผมว่าท่านก็คงเคยเจอบางทีสินค้าน่าดูแต่คนที่จะขายแบบไม่น่าคุยด้วยเลย
อืม
ไม่น่าคุยด้วยเลย เราไม่คุยก็ได้วะ <laughs> จริงๆนะ คือ มันถูกบังคับมาให้ขายเปล่าไม่รู้นะ คือถูกเกณฑ์มาหรือว่า
ครับ
ไม่งั้นตัดเงินเดือนแน่หรือเปล่าไม่รู้
อืม
คือถ้า ถ้าคนขายในพื้นที่ exhibition มันไม่มี passion ไม่มีอะไรที่จะ driven ออกมานะ ตายแน่
คือต่อให้บูทจะดูหรูหรา แต่แบบข้างในห่อเหี่ยว
โอ้โห
เต็มไปด้วยความเศร้าหมอง
ใช่ครับ
นะครับ
คือจริงๆอาซออากิมอะไรพวกนี้ก็อยู่ที่ออฟฟิศบ้างก็ได้นะ ไม่ต้องมาอยู่ทุกครั้ง แต่ถ้าจะขายเครื่องเพชรอาจจะมา
<chuckles>
present หน่อยก็ได้ โอ้โหนี่
อา ครับ
ราศีดีมากร้านนี้
อืม ครับผม
คือต้องดูหน่อยนะครับว่าบางทีอย่าลืมนะครับ คนที่เดินเข้ามาเนี่ย เขาเขาก็มีสิทธิ์เลือกเยอะมาก
ครับ
มีหลายบูธที่เราเราท่านท่านบางทีก็ไม่เข้า
ครับ
บางทีเราเราท่านท่านมันมันมุงอะไรกันน่ะ สังเกตดู
อืม
มันมุงอะไรกันน่ะมันมันทำอะไรกันน่ะเอาขอมุงด้วย มันมันใช้เทคนิคบางอย่างนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น หนึ่งเมื่อเราดูเรื่อง flow ของผู้คนก็ดูให้มัน friendly นะครับ อย่าให้มันรู้สึกว่ามัน ต้องกลับไปแต่งตัวใหม่ค่อยเดินมาเข้าบูธเขาหรือเปล่าวะเนี่ย
อืม
เออเขาเขาเขาไม่ค่อยต้อนรับเราหรือเปล่าอ่ะ
ครับ
บางทีมันมันมันสอบตกในเรื่องของ personal touch
ครับ
ของสื่อบุคคลนะครับก็ขออนุญาตฝากไว้ แล้วก็บางบางบางท่านก็จ้างน้องๆมาช่วยแนะนำหรืออะไร น้องๆ เดี๋ยวนี้เนี่ยก็ติดเทคโนโลยีมากนะครับ อาจจะไม่ใช่
ครับ
one to call หรอก แต่ว่าผมเห็นมันแชทเรื่อยๆ มันเช็ค Facebook ประจำพวกนี้ไม่ได้ไม่ได้ต้อนรับลูกค้าเลยนะ
ครับ
ก็ terminate ไปเหอะเสียเวลา
อืม
ต่อให้สวยก็
อืม
terminate ไปนะครับ ไม่มีประโยชน์
ครับ
อาจจะมีประโยชน์อย่างอื่นที่หลัง แต่ในงานไม่มีประโยชน์
<laughs> ครับ
นะครับ เสียเวลาเสียเงินเปล่าๆเพราะฉะนั้น friendly เนี่ยมันต้องถึงผู้คน
อืม
แล้วอีกอันหนึ่งที่นี่เป็นหัวใจแล้วผมก็เจอกับเอ่อ exhibitor ผมเองคือ การจัดวางผลิตภัณฑ์
ครับ
ในบูธเนี่ยไม่สามารถที่จะขายของได้ง่าย คือบางครั้งเนี่ยคนไทยมีอะไรเอามาหมด สังเกตดูได้
อืม
มีอะไรเอามาหมด และไอ้เอามาหมดเนี่ยมันก็งง หรือความเด่นมันก็จะหายไป
ครับ
นะครับ ก็ท่านต้องลองดูด้วยนะครับ ว่าท่านจะลำดับในการแนะนำผลิตภัณฑ์ยังไง อย่างเช่นมีบางบูธเป็นจอ แอล อี ดี ใหญ่มาก
ครับ
หันจอเข้าบูธหมดเลย ก็อาจจะดีนะ คือไม่รบกวนใครเลย
อืม
แต่บูธเขาเล็กนิดเดียวอะเราเข้าไป โอ้โห เหมือนถูกเอ็กซเรย์ <laughs> แสงมาเต็มเลย
ฮะ
มันก็มันก็ไม่ได้ แต่ถ้าเขาเป็น
ครับผม
เป็น แอล ซี ดี เป็น touch แบบซัมซุงแบบอะไร มันก็มันก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
นั้นก็ต้องคิดถึงถึงวิธีนี้ด้วย แต่ขณะเดียวกัน
ครับ
บางครั้งผลิตภัณฑ์เราไปรบกวนคนอื่นเขาด้วย ก็ก็อย่าอย่าเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเราจะมีปัญหากับบูธข้างเคียง
ครับ
เช่น
ครับผม
เสียง
อืม
พอเราจะ present ทีไรหันลำโพงใส่บูธอื่นทุกทีเลย
อืม
อย่างเงี้ยมันก็มันก็จะมีเรื่องนะครับหรือว่าแสงที่เรามีแล้วมันแรงเกิน
ครับผม ครับ
ผมเจออย่างนี้ครับ จอเนี่ย multi touch ปรากฏว่าแสงอีกบูธหนึ่งมันแรงมาก touch ไม่ไปเลย
อ๋อ
คือเซ็นเซอร์เงียบไปเลย
ไม่ทำงานเลยนะครับ
<laughs> นะครับ งั้นก็คือขอให้นึกถึงวิธีจะบริหารจัดการสินค้าท่านเอง
อืม ครับ
นะครับ และถ้าท่านมีมีโปรโมชั่น ก็ขอให้บอกไปเลย
อืม
คนไทยอ่ะบางทีไม่รู้เหนียมเหนียมไง ไม่รู้ผมไปเจอลูกค้าผมเองเนี่ย เดี๋ยวนี้ X-Stand เนี่ยมันก็ไม่แพงถูกไหมครับ ในงานนี้เขาบอกแค่มานามบัตรหนึ่งใบคุณเอา X-Stand ไปหนึ่งตัวผมผมบอกโอ้โหนี่ผมไม่รู้เลยนะเนี่ย
อืม
คือจะแจกก็ไม่ค่อยกล้า คือคือยังไงไม่รู้
ครับ
ถ้าถ้าผมรู้อย่างนี้ผมโปรโมทให้ตั้งแต่หน้างานเลย คนนั้นลองวิ่งไปถึงบูธคุณเลย
อืม
มันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่จะขออนุญาตฝากก็คือ คนไทยมักจะเก็บโปรโมชั่นไว้ไม่ยอมบอก ผมในฐานะเป็น fair organizer
ครับ
One to Call เที่ยวนี้จะมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง อาจารย์มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ครับ
อ่าเดี๋ยวไว้บอกในงาน
อ
เอ้าเราจะช่วยโปรโมทให้มาหาไง
ืม
ไม่ได้เดี๋ยวคู่แข่งรู้ เอ้าแล้วยังไงอ่ะ
อ๋อ
ก็ไม่มีใครรู้กันนะสุดท้ายคุณก็โปรโมทตามกำลังตัวเอง
สุดท้ายก็เหนื่อยเอง
แทนที่แทนที่จะใช้ media ที่มัน
อื ม
cover ได้ตั้งเยอะแยะเนี่ยก็คือเสียโอกาสคือกลัวคนอื่นรู้
ครับ อา ครับ
สุดท้ายคำที่ผมจะฝาก ทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ งาน exhibition เนี่ยหลายคนคาดหวังการขาการค้าขายในวันนั้นจริง ๆ แต่จริง ๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่การค้ามักจะเกิดหลังงาน
ครับ ครับ
การ follow up การการการติดตาม
ครับ
นะครับ ขอให้ท่านติดตามให้ดี แล้วก็คำว่า event คำที่อยู่เบื้องหลังจริง ๆ คือ experience คือประสบการณ์
อืม ครับ
ท่านขอให้คิดคำนึงถึงประสบการณ์ที่ reflect ไปที่ Brand ของท่าน หรือ Brand ที่ลูกค้าท่านที่ท่านกำลังดูแลของเขาอยู่ experience เนี่ยบางครั้งมันเกิดขึ้นได้โดยที่คาดว่าลูกค้าจะชอบอะไร
อืม
หรือจากแบบสอบถาม
ครับ
แต่บางครั้ง experience ไม่อยู่ในแบบสอบถาม มันอยู่ที่การที่ท่านเกิดการระดมความคิดแล้วก่อเกิดแนวคิดใหม่ๆ ในการสร้างประสบการณ์
ครับ
ดีๆ ให้กับลูกค้า
อืม
ขอให้ท่านคิดคำนึงถึงประสบการณ์ที่มาจากอายตนะนี่มันมีกี่อันนะ หูคอ จมูก ลิ้น กายใจหกอันนะครับ เพราะฉะนั้น Event ไม่ได้แค่ตามอง หูฟัง มันได้ทุกอย่าง ถ้าท่านสามารถสร้างประสบการณ์ให้เขาผ่านการรับรู้ในมิติต่างๆ ได้นั่นแหละครับ เขาก็จะจดจำท่านได้
ครับผม
ขอฝากตรงนี้ครับ
เอาละครับก็ขออนุญาตสรุปนะครับอย่างชัดเจนเลยทั้งสองท่านก็ให้ในมุมมองของทั้งเป็น บี ทู บี Business นะฮะแล้วก็เป็น บี ทู ซี Business นะฮะเพราะว่าการทำ Event นั้นเนี่ยนะครับไม่ใช่สิ่งที่ไกลตัวนะครับของทุกๆท่านเกินไปนะครับทุกท่านทุกบริษัททุกๆ Brand นั้นสามารถสร้าง Brand ผ่านทาง Event ได้นะครับแล้วก็เรายังยืนยันเสมอนะครับว่าในมุมมองของ Marketing นั้นนะครับการสร้าง Brand นะครับมี tool ที่สำคัญตัวหนึ่งก็คือการสร้าง Event นั่นเองนะครับให้ทุกให้ลูกค้าได้มีประสบการณ์นะครับได้มีมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของ Brand มีเกิด touch point ใหม่ๆขึ้นมามากขึ้นเพราะอย่างบางทีการออก Event เนี่ยสามารถสร้าง touch point ได้โดยอัตโนมัตินะครับยกตัวอย่างที่คุณศักดิ์ฉัตรบอกว่ามีเรื่องของประสาทสัมผัสทั้งหลายนะครับซึ่งในเชิง Marketing ก็คือ sensory marketing นั่นเองนะก็คือตาดูแล้วหูได้ฟังแล้วก็ตัวได้สัมผัสนะครับได้ชิมด้วยนะครับอย่างผมเคยพาผู้ประกอบการเนี่ยนะครับไปงาน เอช เค ที ดี ซี ที่ฮ่องกงร่วมกับกระทรวงพาณิชย์นะฮะก็มีการมีการนำส้มโอนำกาแฟดอยช้างอะไรต่างๆนำข้าวหอมมะลินะครับให้กับคนฮ่องกงได้ได้ชิมกันสุดท้ายมาปั๊บนะครับก็เกิดโอกาสเกิดยอดขายเลยจับ business matching นะครับนักธุรกิจเกาหลีนะฮะก็มองเห็นว่าเครื่องจักรของตัวเองนั้นนะครับสามารถนำข้าวสารจากคนไทยเนี่ยนะครับซึ่งเป็นข้าวกล้องเนี่ยเทลงไปออกมาแล้วออกมาเป็นข้าวพองได้แล้วก็จิ้มกับช็อกโกแลตก็เกิด business matching เกิดขึ้นมานะฮะผู้ประกอบการข้าวของเราเนี่ยก็ไปซื้อเครื่องจักรของเขา นะฮะเพื่อจะเอามาทำในประเทศตัวเองบ้างนะครับก็นี่คือเป็นการ business matching กันนะครับแล้วก็เป็นการดิวกันนะครับจากที่สองท่านได้ให้ไอเดียไว้ว่าคือเราต้องแชร์กันมีอะไรเราต้องแชร์นะครับแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือ benefit นะครับไม่ fake นะครับไม่ใช่แค่จัด Event ออกมาปั๊บแล้วก็จบกันไปนะครับก็ต้องมีเป้าหมายชัดเจนนะครับเอา benefit มาคุยกันนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นประเด็นต่างๆที่เราได้รับจากทั้งสองท่านในวันนี้นะครับก็ต้องขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับครับในโอกาสนี้นะครับก็ต้องขอกราบเรียนเชิญท่านผอ.นะครับท่านคุณจิรุตนะครับอิสรางกูลณอยุธยานะครับได้ให้เกียรติขึ้นมอบของที่ระลึกนะครับแด่ท่านวิทยากรด้วยนะครับ ท่านแรกนะครับคุณศักดิ์ฉัตรศิวบวรครับกรรมการผู้จัดการบริษัทไอบริกจำกัดนะครับ ครับ และท่านต่อไปนะครับคุณอ๋อครับ โอ้ทางทีเซปเตรียมมาเยอะเลยนะครับท่านผอ.ครับ <laughs> ครับท่านต่อไปนะครับคุณนรินทร์ชนาธิติกุลครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดกลุ่มวัยรุ่น One to Call บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนครับ